สวัสดีครับผมนายวุฒิชัย นรบาลครับ รหัสศึกษา หนึ่งหกห้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าสอง ครับ ผมฝึกงานที่มินิแบร์มิซูมินะครับ ที่อยุธยา รายละเอียดปฏิบัติงานครับ สถานที่ฝึกงาน เอ็น เอ็ม บี มินิแบร์ไทยจำกัดครับ หรือมินิแบร์มิซูมินะครับ ผมฝึกแผนก Maintenance ครับ พี เอ็ม สองสาม ครับ ระยะระยะเวลาฝึกครับ สี่ มิถุนาถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ ตารางวันทำงานก็จะตามตารางโรงงานครับ เวลาฝึก แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ข้อมูลที่อยู่องค์กรนะครับ สิบแปด หมู่ สาม ถนนเอเชียนะครับ ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หนึ่งสามสองหนึ่งศูนย์ ครับ อันนี้เบอร์กับเบอร์แฟกซ์ครับ โรงงานมินิแบร์มิซูมินะครับ จะผลิตเกี่ยวกับแบริ่งกับตลับลูกปืนครับ ประกอบด้วยวงแหวนนอก วงแหวนใน เม็ดบอล แล้วก็รีเทนเนอร์ชีท สเนป สเนปริง แล้วก็น้ำมันหล่อลื่นครับ ตลับลูกปืนมักจะพบในเพลาแกนหมุน หรือมอเตอร์ที่มีความเร็ว ความเที่ยงตรงสูงแทบทุกชนิด ซึ่งการให้ความมั่นใจถึงประสิทธิภาพในการทำงาน และเหนือกว่านั้นนับเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ประวัติความเป็นมาของโรงงานนะครับ มินิแบร์มิซูมิก่อตั้งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เมื่อพศสองสี่เก้าสี่นะครับ โดยเริ่มต้นจากการผลิตตลับลูกปืนขนาดเล็ก เป็นผลิตภัณฑ์หลักก่อนขยายสายการผลิตไปยันชิ้นส่วนเชิงกลและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ ไปจนถึงการผลิตถึงหลากหลายชนิดที่ผู้คนทั่วโลกต่างใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบสาม ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งมิซูมิ มินิแบร์มิซูมิกล่าวขึ้นเป็นหนึ่งก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในผู้นำด้านการผลิตชิ้นส่วนที่มีความแม่นยำสูงในระดับโลกด้วยการเติบโตอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เจ็ด ทศวรรษ ปัจจุบันมีโรงงานผลิตทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แห่งใน ยี่สิบสาม ประเทศทั่วโลก ข้อมูลเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนา สองห้าหกเจ็ด นะครับ และมีจำนวนพนักงานในกลุ่มบริษัททั้งสิ้น แปดหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบหก คน จุดเริ่มต้นของบริษัทมินิแบร์มิซูมิประเทศไทยนะครับ บริษัทมินิมิ เอ เอ็ม เอ็ม เอ็น บี มินิมินิแบร์ไทยจำกัดก่อตั้งขึ้นปี สองห้า พศสองห้าสองห้า นะครับ โดยเริ่มต้นจากการผลิตตลับลูกปืนขนาดเล็ก เป็นผลิตภัณฑ์หลักก่อนขยายสายการผลิต และชนิดของผลิตภัณฑ์ไปสู่ชิ้นส่วนเชิงกล และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ครับ โดยระยะเวลากว่า สี่สิบสอง ปีที่บริษัทได้ดำเนินธุรกิจและเติบโตอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีโรงงานผลิตในนามบริษัท เอ็น เอ็ม บี มินิแบร์ไทยจำกัด ทั้งสิ้น เจ็ด โรงงาน และสำนักงานขายอีกหนึ่งแห่ง นอกจากนี้บริษัทในเครืออีก สาม แห่งคือ มิตซูมิไทยแลนด์ ยูชินไทยแลนด์ แล้วก็มินิแบร์ เอสเซโซลูชั่นไทย จึงถือว่าเป็นกลุ่มบริษัทมินิแบร์มิตซูมิประเทศไทย มีโรงงานผลิตรวมทั้งสิ้น สิบ โรงงาน พร้อมศูนย์วิจัยและพัฒนา โดยมีกลยุทธ์หลักคือการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงและความต้องการของลูกค้าอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงแต่ในด้านคุณภาพ แต่ยังรวมถึงปฏิบัติและส่งมอบที่มั่นคงตรงต่อเวลา งานที่รับมอบหมายครับ คือให้ศึกษาเกี่ยวกับตลับลูกปืนแบริ่งนะครับ ว่ามีชิ้นส่วนอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นให้ศึกษาอุปกรณ์ต่างๆ และการทำงานของเครื่องจักรนะครับ ว่าใช้ยังไงใช้อะไรควบคุมหรือผลิตยังไงครับ อันนี้จะให้นั่งเขียนเกี่ยวกับ พี แอล ซี นะครับ หน้าจอ พี แอล ซี หรือเขียนโค้ดคำสั่งนะครับ ทดลองใช้ไปนะครับ อันนี้ได้รับมอบหมายเป็นโปรเจกต์ Overhaul นะครับ หนึ่งเครื่อง แต่ทำเสร็จไวเลยได้ทำสองเครื่อง ให้ทำตั้งแต่รื้ออุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอายุการใช้งานมาเกือบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีมาแล้ว ให้นำมาทำใหม่นะครับ โดยการนำแผ่นที่ติดตั้งอุปกรณ์มาเจาะตัดเองที่ห้องห้อง maintenance นะครับ แล้วก็ต้อง wiring สายตาม drawing ทั้งหมดนะครับ ด้วยตนเองนะครับ แล้วก็ได้ไปรื้อคลังสินค้านะครับ คลัง store ของมินิแบร์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ไม่ได้หรือหมดอายุการใช้งานก็นำรื้อทิ้งหรือทำลายให้ใช้ต่อไม่ได้แล้วนำมาทิ้งถังขยะนะครับ แล้วก็กลับมาฝึกเกี่ยวกับเขียนออกแบบจอนะครับ จะมีแบบจากทางญี่ปุ่นมาให้แล้วก็มานั่งเขียนเอานะครับ ปัญหาและแนวทางแก้ไขนะครับ ผมหาอุปกรณ์ไม่เจอครับ แบบทำโปรเจกต์แล้วมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษบางอย่างก็ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรอยู่ตรงไหนครับ แก้ไขก็คือจดแล้วจำอุปกรณ์ว่าตัวนี้ชื่ออะไรทำหน้าที่อะไรอยู่ตรงไหนนะครับ สอง สับสนนิดหน่อยเวลาไม่มีสติครับ พยายามตั้งสติแล้วค่อยๆไล่ตาม drawing ไปครับ ว่าสายนี้ต่อไปตรงไหนไปตรงไหนนะครับ สาม ไม่รู้ว่าอุปกรณ์นี้คือทำหน้าที่ยังไง ใช้ใช้สเปคการทำงานหรือว่าสเปคอะไรที่ต้องนำมาใช้ คือสอบถามหรือว่าศึกษาด้วยตนเองนะครับ ข้อเสนอแนะ ควรทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างสมุดกับสไลด์นะครับ สอง ไม่ควรอัดคลิปการฝึกงาน เพราะรูปบางรูปไม่ควรลงสื่อสาธารณะได้เนื่องจากความลับของโรงงาน ถ้าไม่ถ่ายก็ไม่มีรูปมาประกอบสไลด์แล้วนะครับ อันนี้รูปภาพระหว่างการฝึกงานครับ ที่บริษัทมินิแบร์อยุธยานะครับ อันนี้ก็ทดลองเขียน พี แอล ซี เล่นๆนะครับ ได้โจทย์มาจากพี่ที่ดูแลนะครับ อันนี้ตอน wiring สายครับ อันนี้ตอนเสร็จแล้วนะครับกำลังทดสอบ อันนี้ก็มีเกียรติบัตรมาให้ครับ ของโรงงาน โอเคครับ ขอบคุณนะครับ จบการเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ